สวัสดีครับคุณท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ ของวันที่ 20 ธันวาคม 64 นะครับ ก่อนที่ท่านคุณผู้ชมจะไปรับชมรับฟัง ทางช่องก็ขอฝากช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นถึงกับหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 2 ถึง 11 องศาเซลเซียสและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 ถึง 17 องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนบริเวณประเทศตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นลาอีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนในคืนนี้วันที่ 20 ธันวาคม 64 และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยเดี๋ยวเราจะไปดูสภาพอากาศภาคเหนือกันเลยนะครับภาคเหนือจะมีสภาพอากาศเย็นถึงกับหนาวอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 12 ถึง 16 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 25 ถึง 29 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 2 ถึง 11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีสภาพอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 ถึง 14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26 ถึง 27 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 ถึง 17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีสภาพอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 ถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 ถึง 29 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีสภาพอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 17 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 27 ถึง 30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างออกฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีสภาพอากาศทางตอนบนของภาค มีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 ถึง 30 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีสภาพอากาศ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างออกจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีสภาพอากาศ มีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 ถึง 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับสำหรับวันนี้ช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน